สวัสดีจ้าทุกคน ป้ายามาดูแหนแดง มาดูว่าเดี๋ยวจะได้ตักอีกแล้วเนี่ยทุกคน แตกดีดี อันนั้นก็ตักไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว เอาอีกแล้ว จะเต็มบ่ออีกแล้ว บ่อนี่ก็ทยอยตักไปเรื่อยๆ เนาะ พอตักไปแตกไปเรื่อยอีก ได้ผลดีทุกคน ได้ผล ได้ผลจริงๆ ป้ายาการันตีและคอนเฟิร์ม ฮะ มาดูตอนค่ำเลยเด้ ตะวันตกดินแล้ว ยังไม่เสร็จภารกิจอะไรสักอย่างเลย ยังเหลืออีกหลายอย่าง งัวเงือก็ยังไม่ได้เข้าคอกจ้า ก็เลยมาให้ทุกคนดูแหนแดงอย่างสวยงามเลย กับบรรยากาศที่แบบเย็นๆ เนาะ กลางวันออกไม่ได้ ร้อน ตากล้องจะนั่งทับข้าวโพดเขา พี่ ข้าวโพดป้ายาพรวนวันนั้น งามแล้วเห็นไหม มาจังหวะก็ฝนแบบว่า อะไรนะ ฝนไม่ตกก็ต้องขยันรดน้ำ เพราะว่าถ้าเราใส่ขี้งัวหลายมันก็จะเค็มเนาะ เฮาก็ต้องขยันรดน้ำ ใบดำปื้อเลยทุกคนดู พอๆ กับแหนแดงเลย งามแข่งกันจ้า ดูดิน่ะ งามแข่งกันเลยเด้นี่ เดี๋ยวอีก รอให้บวบหอมป้ายาขึ้นค้างสุดก่อนเนาะ เดี๋ยวป้ายามาอัปเดตให้ดูอีก เพราะว่าป้ายาปลูกแล้วก็พรวนดินใส่ปุ๋ยให้เขาแล้วจ้ะ รอแต่เขางาม ช่วงนั้นมาทำอะไรไม่ได้เลย มันแฉะ ฝนมันรินเนาะ พอฝนรินหลายเขาก็จะออกเหลืองๆ เด้อ ก็เลยชะงักไว้ก่อน รอให้ดินแห้ง พอแห้งแล้วก็ อันนี้พรวนทีหลัง ข้าวโพดอะพรวนก่อน ใบดำปึ๊ดเลย ได้กินแท้ๆ ข้าวโพดป้ายา <laughs> ปลูกไปเนาะ เฮาอยากกินอันไหนก็ปลูกอันนั้นแหละ เฮาไม่ได้กินหลายเนาะ เฮาก็ปลูกพอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเขา ผักปลอดสารปลูกเอง ไม่ต้องฉีดยา ปล่อยธรรมชาติ ตั๊กแตนกินมั่ง คนกินมั่ง <coughs> อันนี้ก็เดี๋ยวจะหาเวลาว่างมาตักอีกเนาะ ช่วงนี้แบบข้าวป้ายาเกี่ยวแล้ว มันก็ไม่ได้เอาลงได้เลย เพราะว่ามันเจอฝนแล้ว ในนามันมีน้ำ ก็เลยเอางัวมาไว้ใกล้ๆ ไม่ได้ มันก็เลยต้องไปอีกที่หนึ่ง มันก็ไกล มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำอะไร <coughs> อ้าว <coughs> ทำไมป้ายาคันคอล่ะบัดทีนี้ พูดเยอะมั้ง คอแห้ง <laughs> อันนี้ก็รอให้เฮามาตัก เพราะว่าตักออกแล้วก็ใส่ปุ๋ย แต่ก็ทยอยตักเรื่อยๆ แหละทุกคน คราวนี้พอทยอยตักเรื่อยๆ เฮาก็ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเนาะ เฮาก็จะมาถ่ายตอนนี้ว่างก็เลยมาเอาอีกจักหน่อยก่อน เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้ใส่ปุ๋ยเขาอีกแล้ว บ่อแดงๆ เนาะ ใส่ปุ๋ยน้ำหมักขี้งัวน่ะ ก็หมักเอาไว้เรื่อยๆ แหละจ้าทุกคน ถ้าว่าเฮาเลี้ยงแบบนี้ เฮาก็ต้องมีปุ๋ยสำรองไว้เนาะ พอเวลาเฮาตักที เฮาจะได้แบบไม่ต้องไปเสียเวลารอปุ๋ยที่เฮาต้องหมักหั้นนะ เพราะมันต้องใช้เวลาด้วยหมักอะ 3 วันน่ะ 3 วัน 3 คืนน่ะ ไอ้ปุ๋ยขี้งัวน่ะ แต่ป้ายาไม่เคยใส่ปุ๋ยอะไรนะ ปุ๋ยเคมีดอกเด้อ แหนแดงอะ ใส่แต่ปุ๋ยหมัก ก็ไม่กล้าด้วย กลัวมันตายเนาะ ก็เลยเอาปุ๋ยแบบธรรมชาติเฮา แต่ต้องหมักก่อน หมัก ดู เนี่ย ดอกใหญ่ใหญ่ เนี่ย บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ ป้ายาจะใส่ข้าวโพดบ่ <laughs> ให้ข้าวโพด <laughs> แบ่งกัน ดูข้าวโพดป้ายาใบดำปี๋เลย เดี๋ยวสูงกว่านี้จักหน่อย เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีก รอบนี้ได้กินเต็มฝักเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ถี่กันเนาะ เขาค่อนข้างห่าง ปลูกถี่เขาก็ไม่ค่อยใส่เม็ดนะ โอ้ย ดูแหนแดงป้ายาไหม งามงาม ไม่มีเวลามาตักให้น้องงัว ตักให้แต่น้องหมู แบ่งๆ กันไปเนาะ ค่อยๆ ทยอยแบ่งๆ กันไป เดี๋ยวมีเวลาว่างจริงๆ ก่อน ไม่มีภารกิจมากขนาดนี้ก่อน เดี๋ยวจะทำการหาที่ขุดอีก ขยายออกไปอีกเนาะ ตักแต่ละทีคือให้ได้ทั้งงัวทั้งหมูด้วย ไก่ป้ายาก็มีเด้ แต่ว่าเขาไม่มาใกล้คน โยนให้ก็เดินหนี แอบๆ มากินจ้ะ งาม พอมาเห็นแหนแดง อู้ สะออน ไปหาดูบ่อแหนแดงเฮาเถอะว่ะ มาค่ำเลยเด้ มาจนค่ำละ ตะวันตกดินแล้ว มองไม่เห็นตะวันตกดินแล้วล่ะจ้ะ อากาศพอตะวันตกดินปุ๊บ อากาศก็เริ่มเย็น เย็นโชยโชย ลมหนาวโชยมา โอ้ บ่อนี่แน่นตึ๊บตับเลย ตักไปเมื่อหว่างไหนนี่เอง แน่นอีกแล้ว ขยายเร็ว เดินดี เดินเร็ว เดินเป็นเขาใส่ปุ๋ยเขาได้ด้วยมั้งเนาะ ดอกเขาก็เลยค่อนข้างจะสมบูรณ์ ดอกใหญ่ <coughs> เดินมาบางทีก็กบน้อยกระโดดจ้อมๆ ลงหลายตัวอยู่ โอ้ ขยายเร็วบ่อนี่ บ่อนั้นก็เพิ่งตักไปก็เริ่มจะเต็มบ่ออีกแล้ว <coughs> ใครคิดอยากจะเลี้ยงก็เลี้ยงได้แล้วจ้ะ ทุนน้อยก็เลี้ยงได้ เดี๋ยวป้ายามาเฮ็ดให้ดูอีกเป็นรอบๆ ไปเนาะ ว่าขั้นตอนที่เฮาเฮ็ดแต่ละครั้งแต่ละอย่างน่ะ มีอะไรมั่งอะเนาะ รอไปก่อน เพราะว่าป้ายาไม่ว่างจ้ะ ติดภารกิจอันใหญ่หลวงเยอะแยะมากมาย วันๆ หนึ่งก็จะได้ว่างมาเฮ็ดมาดูแลเขาก็ โอ้โห ต้องเจียดเวลาแบ่งกันเนาะ เพราะว่างานเฮาก็มีเนาะ มันไม่ใช่ว่าเฮาจะมาทำอยู่อย่างเดียวเนาะ ทั้งเด็กน้อยอีก หลานน้อยสองคนอีก ปัญหาคือหลานน้อยเช้าขึ้นมาก็กับคงกับข้าวเตรียมไปส่งเขาโรงเรียน กลับมาเอางัวออก เอางัวไปเลี้ยง โอ้ <laughs> จะตาย แต่ไปเลี้ยงงัวให้ดูก็จะเบื่อกันอีกทุกคนก็เนาะ ก็เลยเปลี่ยนมั่ง เปลี่ยนบรรยากาศ หาบ่อแหนแดงเฮามั่ง เลี้ยงงัวมั่ง จ้าจ๋าช่วงนี้ไม่ได้ตัดแล้วแหละ มันเขาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ รอแต่เขาเกี่ยวข้าวพร้อมกันหมด แล้วก็ถึงจะได้เอาออกไปข้างนอก บัดทีนี้ก็นู่นแหละ ไปเดินเลี้ยงอยู่กลางท้องนาแดดเปรี้ยงๆ เลยคราวนี้ เดี๋ยวก็มาดูกันอีกรอบหนึ่ง โอ้โห ป้ายาคือท้อก็หน้าร้อนเนี่ย แดดแรงจริงๆ เลย อยากออกจากบ้านเลยเด้ ร้อน ร้อนหลาย พัดลมก็เอาไม่อยู่ พัดลมก็ตัวกระป๊อก เป่าจนพัดลมพังไปเป็นตัวๆ ไป หน้าร้อน ไม่ไหว แดด สุดยอดแดดประเทศไทยเนี่ย มาดู เฮาจะมาดูแหนแดงช่วงหน้าร้อนอีกทีหนึ่งเนาะ ปกติหน้าฝนเขาจะเดินดี นำมาดูหน้าหนาวก็หน้าแล้ง แดดแรงขนาดนี้ ดูสิเขาจะเดินดีไหม ขยายดีไหม มันจะมีช่วงของเขาด้วยละมั้ง แหนแดงนี่ ป้ายาว่า เพราะว่าป้ายาเลี้ยงก็ช่วงหน้าฝนพอดีเนาะ เขาก็ค่อนข้างจะเดินเร็วนะ นี่เฮาก็จะมาลุ้นหน้าแล้งกับหน้าหนาว เพราะว่าผักมันจะเหมือนผักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน บางทีผักหน้าหนาวก็เดินดีๆ เนาะ เป็นพวกผักชีตังโออย่างเงี้ย จะเดินดีถ้าเขาโดนหนาวเนาะ แต่โดนฝนไม่ได้เลย พวกนั้นผักเปื่อย ถ้าเป็นผักนะ ทีนี้แหนแดงเขาก็มาลองลุ้น มารอลุ้นว่าเขาจะเป็นยังไง ระหว่างหน้าหนาวกับหน้าแล้ง มาเปรียบเทียบใส่กับหน้าฝนเนาะ ถ้าเขาเดินดีตลอดหน้าที่เฮาทำก็แสดงว่าเฮาดูแลเขาได้ ก็ทำแบบร่มให้เขาอะ มันโดนแดดมากไม่ได้เนาะ สำหรับแหนแดง โดนแดดหลายก็แดงตายไปเลยเนาะ ก็ต้องกางสแลมให้ ของป้ายาสแลมมันได้แค่แถวเดียว อีกแถวหนึ่งเป็นตาข่าย ตาข่ายก็ ถ้าเป็นตาข่ายเขียวมันก็กันแดดไม่ค่อยได้ ก็จะสแลมนี่แหละ ก็อาศัยต้นไม้สูงๆ กว่าจะแดดร้อนก็ได้ไปครึ่งค่อนมื้อคือกัน แต่หน้าแล้งอะ บอกได้เลยว่าช่วงบ่ายร้อนมาก เดี๋ยวว่างๆ ป้ายาจะมาขุดตรงนี้อีกมั้ง ปลูกข้าวโพดอีก ถ้าว่าอันนั้นมันได้ฝักแล้วก็โละทิ้ง ก็ต้องหาอันบังแดดอีกทีหนึ่งอีกข้างๆ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าค่ำแล้ว มืดแล้ว แสงเขาก็ไม่ค่อยได้ด้วย โทรศัพท์ป้ายามันค่อนข้างจะวืบวับวืบวับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้ายาด้วยเนาะจ้ะเนาะ อากาศหนาวแล้วก็ให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพ ให้ทุกคนไม่มีโรคมีภัย ร่ำๆ รวยๆ ทำกิจการสิ่งไหนก็ขอให้ร่ำให้รวยทุกๆ คนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ป้ายาไปแล้ว มืดแล้ว ไป ไป ตามไป ตามมา ตามมา